คณะสงฆ์กรุงเทพมหานครจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์สัญจรครั้งที่2 ณ วัดเวฬุวนาราม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จจัดทอดผ้าป่าสร้างหมู่กุฏิสามเณร 72 ปีพระภาวนาวิริยคุณ และพิธีจุดเทียนใจชัยสุวรรณรัตนคีรี เนื่องในวาระเข้าพรรษาเข้าถึงธรรม คณะสงฆ์จังหวัดตราดร่วมกับชมรมอยู่ในบุญชาวตราด จัดพิธีถวายมหาสังฆทาน 99 วัด ปีที่ 4 ณ วัดหนองเสม็ด ความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศ วัดพระธรรมกายฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา จัดพิธีทอดผ้าป่าสร้างอาคารสมปรารถนา และพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ DMC News นะคะ วันนี้วันพุธที่ 26 กันยายน พุทธศักราช 2555 พบกับคุณเกศกนกดวงพรมณฑลและดิฉันคณิกาอยู่ศรีค่ะ
ค่ะก็จะได้มาร่วมกันอนุโมทนาบุญนะคะกับข่าวสารงานบุญนะคะจากศูนย์สาขาทั่วโลกรวมถึงกิจกรรมงานบุญภายในประเทศด้วยค่ะ
ค่ะ เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ คณะสงฆ์กรุงเทพมหานครได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์สัญจรครั้งที่ 2 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ พระธรรมสิทธินายกเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร เจ้าอาวาสวัดจันทาราม และประธานโครงการเจริญพระพุทธมนต์สัญจรเป็นประธานสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์สัญจรครั้งที่ 2 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 85 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษา และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษา ณ วัดเวรุวนาราม เขตดอนเมืองกรุงเทพมหานคร นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากพลตรีสมชายปั้นทอง รองเสนาธิการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ภายในงานมีสาธุชนจำนวนมากได้พร้อมใจการสวดมนต์และนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม สำหรับพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในครั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างความสามัคคี สร้างสันติสุขและสันติภาพ ถวายเป็นพระราชกุศลให้พระองค์ ผู้ทรงเป็นพุทธศาสนุปถัมภกทั้ง3พระองค์ ให้มีพลานามัยแข็งแรง เป็นมิ่งขวัญชาวไทยตลอดกาลนาน นอกจากนี้เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาอย่างถูกต้อง ผ่านการสวดมนต์และเจริญจิตตภาวนา และนำหลักธรรมไปดำเนินในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ไปอนุโมทนาบุญนะคะที่ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จจังหวัดปราจีนบุรีค่ะได้จัดกิจกรรมงานบุญทอดพระป่าสร้างหมู่กุฏิสามเณร 72 ปี พระภาวนาวิริยคุณ และพิธีจุดเทียนใจชัยสุวรรณรัตนคีรี เพื่อมุ่งบูชาพระรัตนตรัยในช่วงวาระเข้าพรรษาเข้าถึงธรรมค่ะ สำหรับพิธีเริ่มด้วยพระสุภโชคสุภโคประธานสงฆ์ได้นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และเจริญสมาธิภาวนาทำใจให้ผ่องใส ไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรนวพันธ์กาญจนสิริเพชร กัลยาณมิตรนวิยาธนวัฒน์อัศวะเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย กัลยาณมิตรทิพย์จิตบุญ กัลยาณมิตรกุลภูสนิสาฉลาดเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ผู้แทนนำกล่าวคำถวายคิลานเภสัชคือกัลยาณมิตรกิมเซงแซ่ตั้ง ในช่วงภาคบ่ายกัลยาณมิตรนวพันธ์กาญจนสิริเพชรเป็นประธานนำขบวนอัญเชิญพระไตรในพิธีทอดพระป่า สร้างหมู่กุฏิสามเณร 72 ปี พระภาวนาวิริยคุณเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ตามด้วยพิธีจุดเทียนใจชัยสุวรรณรัตนคีรี เพื่อมุ่งบูชาพระรัตนตรัย เนื่องในวาระเข้าพรรษาเข้าถึงธรรม จากนั้นกัลยาณมิตรนวิยาธนวัฒน์อัศวะ กัลยาณมิตรนวพันธ์กาญจนสิริเพชร เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายพระป่า พร้อมทั้งนำกล่าวคำถวายหมู่กุฏิสามเณร 72 ปี พระภาวนาวิริยคุณ และนำกล่าวคำอธิษฐานจิต ถวายหมู่กุฏิสามเณร 72 ปี พระภาวนาวิริยคุณ จากนั้นคณะเจ้าภาพและสาธุชนได้พร้อมใจกันถวายปัจจัยและไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ
อนุกรรมาธิการศาสนาได้เสนอให้ศาลปกครองวินิจฉัยกรณีที่ยกเลิกคำสั่งการออกหนังสือสำคัญแสดงกรรมสิทธิ์ให้แก่วัดดอนสวรรค์ค่ะ เมื่อวันที่ 25 กันยายนที่ผ่านมาได้มีการประชุมคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาปัญหาวัดร้างศาสนสมบัติกลางและธรณีสงฆ์โดยมีดร.ประกอบจิรกิติประธานคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาปัญหาวัดร้างศาสนสมบัติกลางและธรณีสงฆ์เป็นประธานโดยในที่ประชุมได้มีการสรุปความคืบหน้าเกี่ยวกับการดำเนินการออกหนังสือสำคัญแสดงกรรมสิทธิ์ให้แก่วัดดอนสวรรค์จังหวัดสกลนครตลอดจนสภาพปัญหาและอุปสรรค โดยนายพินิจจันทร์สมบูรณ์อนุกรรมาธิการได้กล่าวถึงกรณีที่มีการห้ามพระภิกษุเข้าไปจำวัดอยู่ที่วัดดอนสวรรค์นั้นเนื่องจากประชาชนบางกลุ่มไม่เห็นด้วยที่พระภิกษุห้ามตกปลาในบริเวณดังกล่าวเพราะเป็นเขตอภัยทานห้ามเข้าไปตั้งแคมป์เพราะมีชาวบ้านบางคนใช้สถานที่วัดเป็นที่แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมเมื่อพระที่จำพรรษาอยู่ห้ามปรามก็ไม่พอใจประกอบกับนักการเมืองท้องถิ่นจะใช้สถานที่วัดดอนสวรรค์เป็นแหล่งท่องเที่ยวและจะมีการทำลายศาสนสถานในเขตวัดดอนสวรรค์ด้วยจากการประชุมคณะสงฆ์ในจังหวัดสกลนครที่ผ่านมาก็ได้เชิญกรมประมงกรมธนารักษ์และชาวบ้านมาร่วมประชุมด้วยต่างก็ไม่มีใครคัดค้านการออกหนังสือสำคัญแสดงกรรมสิทธิ์ให้กับวัดดอนสวรรค์แต่อย่างใด ส่วนกรณีที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครได้เซ็นคำสั่งให้ถอนเรื่องการดำเนินการออกหนังสือสำคัญแสดงกรรมสิทธิ์ให้แก่วัดดอนสวรรค์นั้นนายสุรพลทิพย์เสนาอนุกรรมาธิการและนักกฎหมายกฤษฎีกาชำนาญการพิเศษได้กล่าวถึงกรณีการออกหนังสือสำคัญแสดงกรรมสิทธิ์ให้แก่วัดดอนสวรรค์ว่าได้สอดกับคำพิพากษาศาลฎีกาว่าเมื่อเกิดเป็นวัดแล้วถึงแม้จะมีการเพิกถอนและเป็นวัดร้างก็ยังเป็นวัดอยู่และการที่ผู้ว่าราชการจังหวัดได้มีคำสั่งให้ยกเลิกการขอออกหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์นั้นขัดต่อกฎหมายหรือไม่ทั้งนี้จะมีดำเนินคดีฟ้องร้องต่อศาลปกครองให้เพิกถอนคำสั่งผู้ว่าราชการจังหวัดต่อไปค่ะ
ทางด้านคณะสงฆ์จังหวัดตราดนะคะได้ร่วมกับชมรมอยู่ในบุญชาวตราดค่ะก็ได้จัดพิธีถวายมหาสังฆทาน 99 วัดปีที่ 4 ขึ้นค่ะ พระครูสิริธรรมรักขิตะเจ้าคณะจังหวัดตราดเจ้าอาวาสวัดบางปรือเป็นประธานสงฆ์ในพิธีถวายมหาสังฆทาน 99 วัดปีที่ 4 ณ ห้องประชุมวัดหนองเสม็ดตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดตราด ซึ่งภายในงานสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้พร้อมใจกันนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมกลั่นใจใสๆและกล่าวคำอาราธนาศีลห้าร่วมกัน จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายสังฆทาน 99 วัดโดยมีกัลยาณมิตรนันทนาแก้วเสริมเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ต่อมาเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการรวมพลังชาวพุทธจังหวัดตราดในการสร้างมหาทานบารมีที่ยิ่งใหญ่ในเรื่องของการทำทานรักษาศีลและปฏิบัติธรรมร่วมกันค่ะ
ชมรมพุทธศาสตร์สากลในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ได้จัดโครงการปฏิบัติธรรมคณะผู้บริหารและคุณครูวีสตาร์ในจังหวัดราชบุรีและจังหวัดเพชรบุรีค่ะชมรมพุทธศาสตร์สากลได้จัดโครงการปฏิบัติธรรมสำหรับคณะผู้บริหารและคุณครูโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกหรือเด็กดีวีสตาร์ในจังหวัดราชบุรีและจังหวัดเพชรบุรีณสวนป่าหิมวันอำเภอภูเรือจังหวัดเลยโดยมีนายกิตเกียรติสมกิจผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 2 ให้เกียรติเปิดโครงการปฏิบัติธรรมสำหรับการจัดปฏิบัติธรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้คณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาผู้อำนวยการสถานศึกษาและคุณครูในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 2 จังหวัดราชบุรีและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 1ได้ปฏิบัติธรรมพักกายพักใจและศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อสร้างกำลังใจในการทำหน้าที่ผู้นำแสงสว่างให้กับเด็กดีวีสตาร์ซึ่งระหว่างปฏิบัติธรรมทุกท่านได้ร่วมกิจกรรมมากมายอาทิการสวดมนต์นั่งสมาธิออกกำลังกายเป่าดวงแก้วตักบาตรถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ฟังธรรมเทศนาจากพระครูวินัยธรไพบูลย์ธรรมวิปุโล ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ในหัวข้อหลักคิดการศึกษาที่ถูกต้อง และวงจรชีวิต กฎแห่งกรรม และช่วงค่ำมีพิธีจุดโคมประทีปรวมใจ นอกจากนี้คุณครูทุกท่านยังได้เรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธจากฐานกิจกรรมพิเศษอีกด้วย ซึ่งคณะผู้บริหารและคุณครูทุกท่านต่างประทับใจในทุกๆกิจกรรม หลายท่านได้พบความสุขที่แท้จริงจากการปฏิบัติธรรม และอยากให้มีโครงการดีๆเช่นนี้อีกต่อไปค่ะ
และในช่วงนี้นะคะเราจะไปร่วมอนุโมทนาบุญกับนักสร้างบารมีต่างแดนที่ศูนย์สาขาต่างประเทศค่ะ ซึ่งมีการจัดกิจกรรมงานบุญอย่างตลอดต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
หัวใจเข้มแข็งมากเลยทีเดียวค่ะ และในช่วงนี้ค่ะเราจะไปร่วมอนุโมทนาบุญทางโซนอเมริกานะคะ ที่วัดพระธรรมกายฟลอริดาและวัดพระธรรมกายชิคาโก ติดตามได้ในช่วงของ World News กันค่ะ
กัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายฟลอริดาได้พร้อมใจกันมาร่วมปฏิบัติธรรมณวัดพระธรรมกายฟลอริดา โดยมีพระขันชัยชยวังโสนำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและนำเจริญสมาธิภาวนา จากนั้นทุกท่านได้อาราธนาศีลกัลยาณมิตรเจนนี่พิมพิวงศ์และกัลยาณมิตรประยงฤทธิ์นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ก่อนที่จะร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่พระอาจารย์จากนั้นสวดมนต์ทำวัดเช้านำโดยยุวกัลยาณมิตรฟรานซิสพิมพิวงศ์นำสวดมนต์ทำวัดเช้าในภาคบ่ายคณะสงฆ์นำเจริญสมาธิภาวนาเมื่อถึงเวลาสว่างกัลยาณมิตรวัสมนประเสริฐธรรมและกัลยาณมิตรรูธประเสริฐธรรมเป็นผู้นำกล่าวคำถวายพระป่าเพื่อสร้างอาคารสมปรารถนาและเป็นตัวแทนจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย จากนั้นทุกท่านร่วมกันถวายจตุปัจจัยและรับผ้าไตรกฐินเพื่อนำผ้าไตรไปอธิษฐานจิตในช่วงเข้าพรรษานี้และในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้แจ้งข่าวบุญให้ทุกท่านได้มาร่วมงานในวันที่ 30 กันยายนที่จะถึงนี้ซึ่งเป็นวันครูวิชาธรรมกาย ด้านโรงเรียน White Steeple Preschool ชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกาได้เปิดเรียนภาคการศึกษาประจำปี 2012 ซึ่งในปีนี้ทางโรงเรียนมีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาทางโรงเรียนจึงได้จัดให้มีการปฐมนิเทศผู้ปกครองของนักเรียนภาคการศึกษาประจำปี 2012 เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับนักเรียนพร้อมทั้งชี้แจงข้อปฏิบัติและกฎระเบียบต่างๆให้ผู้ปกครองทราบ ส่วนความพร้อมในเรื่องอาคารสถานที่คณะพระอาจารย์เจ้าหน้าที่และกัลยาณมิตรอาสาสมัครวัดพระธรรมกายชิคาโกได้ร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาโรงเรียนให้สวยงามเพื่อเตรียมความพร้อมในวันเปิดภาคเรียน ส่วนในวันแรกของการเปิดเรียนนักเรียนทุกคนต่างตื่นเต้นกับการมาโรงเรียนในวันแรกและในปีการศึกษานี้โรงเรียน White Steeple Preschool มีหลักสูตรการเรียนการสอนที่ต่างจากปีที่ผ่านๆมาคือนอกเหนือจากการปลูกฝังนิสัยพื้นฐาน 4 ประการซึ่งได้แก่ความสะอาดความเป็นระเบียบความสุภาพและการรักษาเวลาแล้วยังได้เพิ่มความเข้าใจในเรื่องพระคุณบิดามารดาการช่วยทำงานบ้านและการฝึกทำใจนิ่งๆก่อนการเริ่มเรียนในหมวดวิชาการอีกด้วย
ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ เป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ และก็เป็นการสร้างเครือข่ายคนดีให้เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
และในช่วงนี้ค่ะขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมกับโครงการตักบาตรพระ 2 ล้านรูป 77 จังหวัดทุกวัดทั่วไทย ซึ่งจะมีการจัดตักบาตรขึ้นนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ 28 ตุลาคมที่จะถึงนี้ณบริเวณถนนสุริยะเดชบำรุงข้างบึงพลานชัยค่ะ โดยตักบาตรพระถึง 12,600 รูป เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ และในช่วงของการฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมด้วยค่ะ สอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0805994067 นะคะ และ 0819741958 ค่ะ ไปตักบาตรที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดกันค่ะ
ค่ะ ไปกันเยอะๆเลยนะคะรักษาวัฒนธรรมชาวพุทธด้วยการสวมใส่ชุดสีขาวด้วยนะคะ
ค่ะ
และปิดท้ายกันที่พระธรรมเทศนาอันทรงคุณค่าของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญในบทที่ว่าทางบริสุทธิ์นั่นแหละก็ต้องเอาใจหยุดนั่นแหละเป็นทางบริสุทธิ์เอาใจหยุดนึกถึงที่ไหนศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ใสบริสุทธิ์เท่าฟองไข่แดงไก่หยุดอยู่กลางดวงนั่นแหละหยุดที่เดียวหยุดที่นั่นแหละเป็นทางบริสุทธิ์ละ
ค่ะก็เป็นโอวาทอันทรงคุณค่านะคะ ที่จะให้หลายๆท่านได้เข้าถึงธรรมนะคะ
ค่ะ
และในวันนี้ค่ะก็หมดเวลาของ DMC News แล้วนะคะ คุณกรรณิกาอยู่ศรีและดิฉันเกศกนกดวงพรมณฑลพร้อมทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ